ครับสวัสดีครับ พี่น้องนะครับ พบพ้อกันอีกเทื่อนะครับ ในช่องน้อยๆนะครับ บิ๊กเรียนฟาร์มปลาไหลนานะครับ ซึ่งนะครับ อี พี นี้เราก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ความเสียหายจากภัยธรรมชาตินะครับ ซึ่งเมื่อตอนบ่ายสองนั่นแหละบ่ายสองสามโมงนะครับ เกิดพายุลมแรงมากนะครับ มีแต่ลมนะครับ ฝนก็มีปะปายน้อยๆนะครับ ครับ พัดเอาผ้าสแลมที่ ปกคลุมแดดนะครับ กันแดดของฟาร์มปลาไหลนะครับ ขาดกระจุยนะครับ แปลนเอือดเตือดเลยพี่น้อง เอาสิพามาเบิ่งนะครับก็เสียหายก็บ่หลายดอก แค่ผ้าสแลมนะครับ ก็เลยอยากถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งสิดอกครับ พายุภัยภัยธรรมชาติ พายุฤดูร้อนนะครับ มันจะเป็นฝนตกมาแต่ละเทื่อก็หนักอยู่นะครับ ก็บ่ได้กระทบหยังดอกนะครับ อ่าหอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็นน้ำให้อาหารแล้วครับ สิ่งที่เขาชอบก็ ใบผงชูรสนะครับ แล้วก็ผักกะหล่ำนะครับ ผักกะหล่ำใบกะหล่ำนี่ละ แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ เขามักนะครับ ซื้อมือก็ได้เอามาให้นะครับ เอามาเบิ่งฟาร์มปลาไหลฟาร์มนี่นะครับ คือเป็นฟาร์มอ่าเป็นคอกอ่าพ่อแม่ขุนนะครับ โอ้ผักกันจองล่มเบิดเลยครับ เจออย่างน้อพี่น้องเอ้ยน้ำคือสีขุ่นๆจังซี่นะครับน้ำคือเป็นสีขุ่นๆเอ้าข้างๆคือเป็นคือจั่งฮอยหมาแท้พี่น้อง เห็นไหมกับฮอยหมาเหยียบขี้ตมขึ้นไปเปลี่ยนขึ้นไปเปื้อนอืมสงสัยสิหมาลงเล่นน้ำนะครับเฮ็ดให้น้ำขุ่นเลยผักกันจองก็หักหมาตัวใดก็ขี้ดื้อแท้น้อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเจอภัยธรรมชาติแล้วภัยบ่ธรรมชาติแล้วบัดนี้ ประกอบกันสร้างว่าแท้น้อนี่เนาะฮะภัยธรรมชาติก็พอว่าอยู่เดะเนาะ นี่ภัยธรรมชาติขึ้นมา มาแล้วพี่น้องนี่ ต้นผักกาดจองหักเบิดเลย นะครับฟัง สงสัยมันสิย่างเหยียบนี่พี่น้อง อืมมันเข้ามาหาหยังน้อนี่เนาะ แม่นอีหลีพี่น้องนี่คุ้นๆว่ามันเหยียบ ว้าย สิได้มาเฝ้าตัวซั่น ข้าเฮ็ดแตรถอยู่พี่น้อง ข้าเฮ็ดแตรถเหีย บ่ได้มาเบิ่งทางนี้ นะครับ เอ้าจั่งใดก็สร้างมันเถอะนะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็แก้ไขเอา ครับ อี พี นี้ก็ จะขอไว้หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มันเสียหายเราก็สิซ่อมแซม นะครับ หาก พี่น้องนะครับ พอใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย กดถูกใจให้เนี่ย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆนะครับ ช่องใหม่ๆนะครับ กดติดตามให้เนี่ย คันผู้ใดบ่มักก็กดผ่านไปเนาะพี่น้อง อยากจะดีได้ก็เบิ่งจักนิดจักหน่อยหาเป็น นะครับความรู้ประกอบ อันไหนดีก็นำไปเฮ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ก็ขอสวัสดีครับ